ต้องบอกว่าทางด้านของหมอลำสาวคนดังอย่างแพรวพราวแสงทองค่ะออกมาประกาศโสด 100% เลยนะคะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ FC เนี่ยก็เชียร์บอกว่าอยากจะให้จีบกันใหม่จังเลยค่ะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะออกมาเคลียร์เรื่องราวความสัมพันธ์กับแพรวพราวแสงทองก็คือคงเหลือสถานะพ่อกับแม่ที่ดีของลูกๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้พร้อมที่จะเดินหน้าลุยงานต่อเพราะว่าต้องมีการดูแลลูกน้องแล้วก็ครอบครัวค่ะล่าสุดทางด้านของแพรวพราวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะประกาศโสดนะคะแล้วก็บอกว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อต่อไปนี้เนี่ยคือโสด 100% ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่แล้วก็ทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดค่ะคือเขาบอกว่าเนี่ยก็มีการจะสู้จะลุยงานต่อนะก็มีการจะไปเหมือนว่าไปที่เคหะร่มเกล้าเนาะมีการไปแสดงแล้วเธอเนี่ยก็มีการโพสต์อีกนะคะบอกว่าสู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคนตอนแรกหนูคิดว่าจะยกเลิกนาริตะไลฟ์ไปก่อนแต่ว่าพอหนูเห็นข้อความในกล่องข้อความแล้วก็แฟนคลับเนี่ยยังอยากจะซื้อบัตรอยากจะให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่หนูก็มีกำลังใจขึ้นมาหนูยืนยันว่าหนูจะสู้ต่อไปสำหรับงานวันนี้แล้วงานวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อยู่ในรอบ183นะคะหนูขอขอบคุณทุกๆคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันไปต่อขอบคุณจริงๆค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างมากมายนะคะแล้วก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาทบทวนแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่บอกว่าเนี่ยสู้ๆนะสู้ๆนะน้องแพรวพราวเดินหน้าต่อนะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เสมอและบางคนก็บอกว่ารักตัวเองให้มากๆนะคะทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ไม่ต้องกลัวค่ะเดินหน้าต่อไปขอเป็นกำลังใจให้นะคะกลับมาจีบกันใหม่ได้ไหมบางคนบอกแบบนี้อยากจะให้กลับมารักกันคือแบบรู้สึกว่าสองคนนี้เคมีเข้ากันมากๆเลยต่างคนก็ต่างโสดงั้นแม่แพรวก็จีบพ่อบิ๊กสิโสดแล้วนี่แฟนคลับเขาก็อยากจะให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ